โอเคครับพี่น้องอันนี้เราก็จะมากิน ทุเรียนนะครับหมอนทองนะครับ ดูครับพี่น้อง ใหญ่มากครั้งแรกในชีวิตนะครับ มาดูครับวิธีการกิน ว่าจะกินลงไหม จะอร่อยไหมไม่เคยกินนะครับ หยิบมาแบบนี้เลย ดูครับใหญ่มาก ก็ได้อยู่ครับแต่ ผมไม่ชอบกินมันนะครับ ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบ แต่บางคนเขาชอบมากนะครับราคาก็แพงมากผมซื้อมา300 บาท ได้แค่เนี้ย อะไรเนี่ย เผ็ดไม่ได้เผ็ดไม่ได้ โอ้ ผมไม่ค่อยชอบกินนี้ นะครับ ทุเรียนหมอนทอง เดี๋ยว มันก็จะเหมือนแบบ ผมพูดไม่ออกอ่ะมันเหมือนแบบยังไงอ่ะพี่น้องแบบ เราไปลองชิมกันดูครับ ผมก็บอกไม่ถูกครับ กินครั้งแรกในชีวิตนะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายด้วย ว่าจะไม่ซื้ออีกแล้วผมไม่ชอบ ผมได้ยินจากหลายๆคนว่ามันอร่อยมาก แต่สำหรับผมแล้วผมไม่ค่อยชอบนะครับทุเรียน ก็อร่อยอยู่นะ แต่ชอบใครชอบมันนะครับ ผมกินมดไม่ได้หรอกครับผมไม่ชอบ ส่วนที่เหลือนี่ก็จะเอาเก็บไว้ เผื่อหิวขึ้นมานะจะเอาไว้กิน เผื่อท้องว่างขึ้นมา ชิ้นนี้แหละเป็นชิ้นแรกของผมแล้วก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายเลย จะไม่ซื้ออีกแล้ว
Okay.
ไปก่อนครับผมไปแล้วบ๊ายบาย